สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผู้ใหญ่ใจบุญ โอ้ย 037 ตัวเจ๊แดงมัก 08 37 บ่ซื้อค่ะ โอ้ย เงิดหลาย โอ้ บ่ได้ซื้อเลยค่ะ มึงดูล่ะ 37 โอ้ย 037 37 36 78 76 กลับไปกลับมา ผู้ใดคิดว่าสิออกล่าง แต่เจ๊แดงได้ลอตเตอรี่อยู่ห้าชุดเนาะ เอ้ย สามชุดเนาะ ซื้ออยู่ในแอปไอ้นำโชคเนาะ แล้วก็บ่ถูก เขาโทรมาหา จั่งฮู้ว่าเจ้าของถูกคู่หนึ่ง แล้วก็ซื้ออยู่ข้างนอกอีกเลยได้เนาะค่ะ มัก 37 ซื้อ 037 ใบลอตเตอรี่บังเอิญลงล่างก็เลยมีโอกาสถูกค่ะ งวดหน้าเอาใหม่ คาดว่าเร็วๆ นี้เพิ่นเฮ็ดมาให้ละ 2-3 มื้อนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอ้ย 6 วันนี้ถ้าบ่เป่ามันก็น่าสิถูกเนาะ ผู้ใดถูกแน่มาเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชม วันนี้ คุณกัลยาก็ถูกอยู่ดิ เซียนชัยยาเพิ่นว่าเพิ่นถูกอยู่ เพิ่นซื้อ 37 บน 26 ล่างเพิ่นนะ โอ้ นี่เด้ 26 ล่างของเพิ่นแหม <coughs> ใส่ละ 37 37 บน เพิ่นว่าเพิ่นซื้อ 37 บนว่าซั่นนะ เซียนชัยยา 26 ล่าง หาขึ้นบนอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม อ้าว เซียนหนองคายกับเขาที่ 3 ค่ะ 37 เห็นบ่ เจ๊แดงบอกว่า 037 เข้ากันกับคุณอันผู้ใหญ่ใจบุญนะคะนะ ผู้ใหญ่ใจบุญให้มาค่ะ เพิ่นจับคู่บ่ถูก ถ้าจับคู่ 37 นะว่าเรียบร้อยนะ นี่ค่ะ 703 ก็ถือว่าถูก เลขวิ่งของเพิ่นบ่พลาดเนาะค่ะ นี่แล้วมานำกัน เจ๊แดงบอกว่าบ่เคยมานำกันจักเทื่อ 2 กับ 6 2 กับ 7 บ่เคยมานำกัน งวดนี้มานำกัน เบิ่งดู เนาะ เอ้ยค่ะท่านผู้ชมเนาะ 26 62 นี่แหม เจ๊แดงบอกว่าบ่มานำกัน นี่เห็นบ่ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย ถ้า 9 บ่มาก็คือ 2 มาบน เป็นบนเท่านั้นเนาะค่ะ 2 ก็มาแฮงแฮงแฮงคัก นี่ค่ะ 20 26 นะคะ บ่คิดว่าจะมา 62 กันนะเนาะ นี่เจ้านี่ก็ 2 2 มาแฮง ของเจ๊แดงมาแต่บน 2 ข้างล่างมาแต่ 7 ตัวเดียว เฮ้ย เนาะ เงือดหลาย 1 กับ 2 แม่สาวบอกว่า 1 กับ 2 เมื่อคืนนี่เนาะ คุยกัน แต่ฟันที่ 97 ข้างล่าง โอ้ย ออก 37 ค่ะ ออกบ้านเลขที่เจ๊แดง แล้วก็ออกทะเบียนรถปิกอัพเดือนสกาวเนาะค่ะ 29 เจ๊แดงบอกว่า 29 มันดับบน เขาเจ้าว่า 29 มันสิปิ้นเป็น 6 เอ้ย 26 เพิ่นว่า 62 ว่าซั่นเพิ่นว่านั่นนะ โอ้ย ปู่บุญมี แต่เก่าคือถูกเหรอ อุ้ย นี่เด้ จับคู่นี่ถูกแหม ปู่บุญมีสี่ตัวบ่พลาดจักเที่ย โอ้ย ค่ะท่านผู้ชม นี่แหม คืออยู่ไกลเลยฮะ อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ อ้าว 52 96 นี่แหม เจ๊แดงว่า 52 59 56 29 26 แล้วก็ 96 แต่ว่าปู่เพิ่นจับเอาแค่สามตัวเน้นๆ นะ งวดก่อนเพิ่นก็จับ 60 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้มาจับ 52 โอ้ย สี่ตัวบ่ถูก สองตัวก็สิเอาจั่งใดค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขเพิ่นถูกนี่นี่ 26 สี่ตัวถูกสองตัว โอ้ย หาใช้ได้ค่ะ เพิ่นไปจับ 5 ซื่อๆ คันเพิ่นจับ 6 นี่บ่ เข้าเต็มๆ เลยค่ะ เข้าเต็มๆ เลยเนาะ คุณกัลยา แม่กัลยาแหม ถูกคักถูกแน่นี่แล้ว ยังถูกคัก นี่นะ วิ่งตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมเอ้ย เจ๊แดงว่าเพิ่นคือบ่จับ 37 289 เจ๊แดงบ่มักเลยแหม ก็เป็นบ่มักเลขแหละค่ะ งวดนี้เนาะ 3 เข้าบ่ค่ะ เข้าตัวเดียว วิ่งตัวเดียวนะ โอ้ย งวดหน้าตามต่อค่ะ เซียนบางแสน โอ้ย เลขมันน่าลงทุน 37 ออกซ้ำ สองงวดแล้วเด้อ สองงวดแล้วเด้อ เลขมันน่าลงทุนออกเด้อ นี่แล้วแม่กัลยานี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ บนวิ่ง 3 เจ๊แดงบอกแล้ว บอกคือว่าเอา 37 87 นี่มาใส่กันเลย 38 37 เจ๊แดงว่า เจ๊แดงก็ซื้ออัน 37 38 เด้อค่ะ ลอตเตอรี่นั่นนะ ข้างล่างวิ่ง 7 ตัวเดียว สิเอาจั่งใดอีกคะ เอาจั่งใดอีก วิ่ง 7 ตัวเดียว เจ๊แดงเลยว่าเอา 37 38 ซึ่งเขาเพิ่นจับคู่ให้บนมาออกล่าง โอ้ย เกือบถูก 26 อีกละ 26 บ่จับ ไปจับแต่ 82 มันเนี่ย น่าสิจับ 8 น่าสิจับ 62 นำเนาะนะ 82 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมที่ติด 2 เนาะ ป๊าด บ่จับอัน 62 กับ 72 เซียนระยองเป็นจั่งใดค่ะ เข้าป่าเลยค่ะมื้อนี้ งวดนี้ ข้างล่างก็บ่ถืกวิ่งนะ งวดหน้าตามต่อคือเก่า เกือบถูก บ่มีตัวไกล มีหกตัวเดียวค่ะ มีหกตัวเดียวอยู่หลักร้อย คุณเอกชัย ไม่ติดเลย ติดแต่ 60 นะคะ 60 ข้างล่าง 1 กับ 9 ก็บ่ติดอีกเนาะ โอ้ย แม่วันติดแต่ 3 เนาะ ข้างล่างยิ่งบ่ติดค่ะ ยัง นี่แล้วคนอุตรดิตถ์เพิ่นถูก 200 เพิ่นว่า นี่ บนล่างค่ะ 471 ต้องติดสองตัวหรือตัวหนึ่ง เพิ่นบอกพลาดบ่ได้ เพิ่นก็จับคู่ให้ 73 เนาะค่ะ 73 บนล่างค่ะ ก็หกตัวกลับเอา 44 บ่ได้กลับ 74 ก็ดับของแม่สาว ดับของแม่สาวอยู่เด้อค่ะ 2 ปี 5 ปี 10 ปี เพิ่นก็ว่าบ่เคยมาจักเทื่อของแม่สาว ถ้าจะดับน่ะนะ คนโคราชลงจอรอบแรก ฮะ ก็บ่ถืกนะคะ 453 มาบ่เป็น 73 มี 5 คนตระกูลแสนสุข พลาดเลยค่ะ ให้ 03 ข้างล่างนะ โอ้ย ก็ยังมี 3 มี 7 อยู่ดอก นี่แล้วบ่เข้าสามงวดแล้วเด้ค่ะ เสียหนักหลายแล้วเด้นี่ อุตส่าห์ว่าสิเข้า 69 86 แล้วก็ 67 ตรงกับผู้ใหญ่ใจบุญเนาะค่ะเนาะ อุตส่าห์คิดว่าจะถูกเนาะ แต่ว่าเจ๊แดงมาเห็นก็บอกว่าเลยว่าเลขบ่คือแล้วเนาะ มา 4 นี่บ่คือเลยค่ะ อ.ลับแลถูกตัวข้างหน้านะคะ ตัวข้างหน้าลงล่างนะคะ 378 379 478 479 ผู้ใดถูกแน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้มาด่วนคนหวยวานรนี่ เจ๊แดงก็เสียเงินไปตรงนี้อีก โอ้ย เอ้า งวดหน้าเอาใหม่ ถ้าคอยผู้ใหญ่ใจบุญ แม่กัลยา แล้วก็เซียนหนองคายนะคะ เซียนหนองคาย คนเซียนอุตรดิตถ์เนาะค่ะเนาะ พอมีอยู่ ผิดถูกธรรมดาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ของแม่กัลยาเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ ครีมหนึ่งชุดแล้วก็แถมนี่นะคะ มีอันนั้นแถม มีกิฟต์เซตก็น่าสิแถมเบิดแล้วนะ กระเป๋าน้อยก็มี กระเป๋าใส่ตังค์นะ ใบละ 20 บาทนะ แล้วก็มีรองพื้นแถมเนาะค่ะเนาะ ชุด 1,300 บาทถ้วน ครีมกลางคืน ครีมกลางวัน แล้วก็สบู่ สบู่ส้มก็ได้ 12 ออยพลัสบำรุงสายตา สองกระปุก 900 ค่ะ ตัวนี้สองกระปุก 950 เนาะ แคลเซียมมันจะแพงก่อนค่ะท่านผู้ชม อันนี้เจ๊แดงกะเบิดทาแล้ว จะได้เอาไปทา เพราะว่าเจาะแล้วเนาะค่ะเนาะ ทาแล้ว ทาทุกมื้อเลยค่ะ อันเก่าเบิดแล้ว อันนี้ที่โชว์ เดี๋ยวไปทา อันนี้ไว้โชว์ซื่อๆ บ่ เอาไปทากลางนอกมื้อเช้า อันนี้ไว้ทากลางคืน ตอนกลางคืนทุกคืนนะคะนะ นี่ค่ะ ทากลางคืนนะคะ หลังจากอาบน้ำแล้วก็ทาเลยค่ะ อาบน้ำมาเจ๊แดงก็จะทาทุกวันเลยก่อนนอนนะคะ กระชับหน้าให้เต่งตึงกระชับขึ้นนะคะ และดูอ่อนวัยนะคะ และดูอ่อนวัย สตัฟฟ์หน้าตัวเองไว้ แก่ก็อย่างแก่มีคุณภาพ แก่ก็ให้พอแลดูได้เนาะค่ะเนาะ ขอท่านผู้ชมโชคดี รอคอยของผู้ใหญ่ใจบุญของแม่กัลยา เซียนหนองคาย เลขล่างตรงโตเดียว สามโตเดียวค่ะ โอ้ย รูดก็คือสิได้ วิ่งก็คือสิได้ แล้วก็เนาะ ก็คอยติดตามรับชมรับฟัง เจ๊แดงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แม่กัลยาตรงๆ เลยเนาะ จะใช้ได้เนาะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยกับคนที่ถูกนะคะ เสียใจด้วยกับคนที่ไม่ถูก ขอให้ท่านโชคดี นอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ